สวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังเรียนรู้ศัพท์ที่เกี่ยวกับการขายเสื้อผ้ากันอยู่นะครับ คราวที่แล้วผมอธิบายว่าคำว่า fit fit หมายถึงพอดี ใส่แล้วดูดี ไม่ได้หมายความว่าคับเหมือนที่คนไทยใช้อยู่ วันนี้เราจะมาดูว่าจะเรียกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเล็กเกินไป หรือหลวมเกินไปว่าอย่างไร คงใช้ too big หรือ too small ในความหมายนี้นะครับ too big คือใหญ่เกินไป too small เล็กเกินไป แต่มีอีกสองคำซึ่งอาจเป็นศัพท์ใหม่สำหรับหลายคนนะครับ คำแรกก็คือ tight T I G H T tight ใช้อธิบายเสื้อผ้าที่คับมาก หรือเล็กเกินไป This shirt is too tight เสื้อเชิ้ตตัวนี้คับเกินไป หรือ Those trousers look tight on you คุณใส่กางเกงตัวนั้นแล้วดูคับ Those trousers look tight on you ในทางตรงกันข้ามคำว่า loose L O O S E หมายถึงหลวม This dress feels loose กระโปรงตัวนี้รู้สึกหลวม This dress feels loose หรือ That jacket looks very loose on you คุณใส่แจ็คเก็ตตัวนั้นแล้วดูหลวมมาก อย่าลืมนะครับ tight คับ และ loose หลวม